อันนี้นะคะก็เป็นร้านเก่าแก่คู่กับแบบชาววงเวียนเล็กเหมือนกันทุกคนค่ะ ชื่อร้านชอซุกี้นะ ก็จะแบบมีซุกี้แห้งซุกี้น้ำนะคะทางทะเลไก่หมูนะคะ ทุกคนค่ะราคาเริ่มต้นก็คือ หกสิบ บาทนะหืมไม่ปูเยอะอยู่นะ นี่ น้ำจิ้มข้นมาก น้ำจิ้มข้นมากคือแบบโบราณเลยแล้วต้องมานะ เอว่าต้องมานะเพราะว่าบะหมี่ปูอ่ะมันราคาที่แบบหกสิบอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการเฮียใช้มาเล่า ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เออยู่กันที่วงเวียนเล็ก เคยได้ยินกันหรือเปล่าวงเวียนเล็กนะคะ ก็คือตั้งอยู่ที่ฝั่งธนบุรีเนี่ยนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็คือใกล้ๆวงเวียนใหญ่แต่อันเนี้ยมันเล็กกว่านะคะ วันนี้เราจะมาตะลุยกินกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของเด็ดวงเวียนเล็กเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือแบบชื่อดังเลยแหละ เอ้า มีคนปิดไฟฉลองเราเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน อันนี้เราเริ่มกันที่ร้านบะหมี่ปูสะพานพุทธนะคะ เฮียใจพญาไม้ ไป แล้วเมื่อกี้นะคะ พี่เจ้าของร้านนะคะ บอกเรามาเลยว่าบะหมี่ปูร้านนี้นะ ขายมามากกว่า เก้าสิบ ปีแล้วทุกคน แล้วพี่เขานะคะ เป็นรุ่นที่สี่แล้ว สุดยอดไหม ขายก่อนสงครามโลกอีกนะพี่ สุดยอดอะไปทุกคนดูดูดูเขาเลยว่าเขาให้ปูยังไง เดี๋ยวเราให้เขาจัดมาให้เราเลยสองจานค่ะพี่ แล้วก็ร้านข้างๆกันนะคะ อันนี้แบบว่าเดินง่ายมากวงเวียนเล็กนี่สุดยอดเลย เป็นร้านเอ่อขายหมูสะเต๊ะเมื่อกี้ยังย่างเต็มเตาอยู่เลย เดี๋ยวขอสั่งหนึ่งชุดนะคะหนึ่งชุดกี่ไม้คะคุณพี่ สิบไม้คุณป้าแล้วกัน <laughs> สิบไม้เท่าไหร่คะ โอเคแปดสิบรวมขนมปังด้วยไหม อ่ะงั้นเอาขนมปังหนึ่งแผ่นค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งรอกันอันนี้อยู่ในโซนเดียวกันเลยนะไปค่ะ นี่หมูสะเต๊ะแบบโบราณโบราณเลยนะทุกคนแบบไม่ใช่แบบหนาๆเหมือนแบบสมัยนี้ที่แบบนุ่มๆนะอันนี้ตกไม้ละแปดบาทนะราคาก็ได้อยู่แต่ว่าน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มข้นมากน้ำจิ้มข้นมากคือแบบโบราณเลยแล้วก็มาพร้อมอาจาดแต่อันนี้เอสั่งเพิ่มนะว้าวมาแล้วอันนี้บะหมี่ปูอ่ะเดี๋ยวขอตั้งไว้ก่อนนะ ขอแบบ เรียกน้ำย่อยด้วยอันนี้ก่อน อืม ถ้ามีโอกาสได้มากินที่วงเวียนเล็กนะ สั่งมากินประดับได้เลยอร่อย น้ำจิ้มอ่ะ ดีมากไม่ติดหวานมากอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เอ๋ก็ให้เขาจัดมาให้เลยนะเอ๋ก็บอกเขาว่าเอ๋เอาบะหมี่แห้งเนาะอันนี้คือราคาหกสิบบาทอยากขอให้ดูปริมาณก่อนอันนี้เป็นกากกากหมูกระเทียมเจียวแบบเล็กน้อยนะคะแล้วก็ปูปูโรยปูโรยมาปูโรยมาอ่ะแล้วก็จะมีเกี๊ยวนะคะก็จะเป็นเกี๊ยวหมู นะเนี่ยสามชิ้นแล้วก็บะหมี่แบบคิดว่าหน้าเต็มก้อนเลยอุ้ยเกี๊ยวได้สี่นะใหญ่ๆเลยแล้วเป็นบะหมี่แบบเนี้ย บะหมี่แบบคลุกมากกับน้ำมันกระเทียมเจียวอ่ะ มันต้องเลิศแน่อันเนี้ยนะถ้าถ้าให้แบบว่าให้เอคิดเลยนะ เอนะจะไม่ปรุงก่อนเพราะเอคิดว่ารสชาติน่าจะเลิศ ขอกินเลย โหคำใหญ่ปะวะ อืม อืมเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มมาก มีกลิ่นปูเบาๆนะแบบไม่ได้ปูชัดอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันมีเนื้อปูไงถ้าเรากินเนื้อปูยังไงก็ชัดอะ ถือว่าเยอะนะทุกคนถ้าสำหรับราคาหกสิบบาทอะเพราะว่าเกี๊ยวก็ได้มาสี่ตัวแล้วแล้วแบบเป็นเกี๊ยวอวบๆอะเฮ้ยต้องมานะเอว่าต้องมานะเพราะว่าบะหมี่ปูอะมันราคาที่แบบหกสิบอะ ทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นร้านไอติมที่แบบอยู่ในพื้นที่ของที่แบบเรานั่งกินบะหมี่ปูนะทุกคนนั่นก็คือแปลว่าแบบมีทั้งของทานเล่นหมูสะเต๊ะนะคะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็ มีไอติมด้วยนะมีทั้งแบบใส่เครื่องไม่ใส่เครื่องนะคะวันนี้เอกก็สั่งเป็นไอติมไข่แข็งนะคะถ้วยนี้ไม่ใช่ของเราขั้นตอนการทำนะคะพี่เขาก็ตอกไข่เลยทุกคนแล้วเขาก็จะคัดแต่ไข่แดงนะคะทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาเข้าไปในแบบไอติมกะทิ ป้าบเขาให้ อุ้ยน่ากินน่ะ โอ้ยไอติมมาเสิร์ฟแล้ว ถ้วยนี้เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้าบาทอันนี้คือมาบอกว่าไข่แข็งอย่างเดียวนะแล้วก็ไม่เอาเครื่องโอ้ย พอมันไม่เอาเครื่องอะเนาะมันก็เลยแบบคงเยอะมากเฮ้ย เยอะมาก แต่แบบนึงนะขอให้โฟกัสตรงนี้ก่อน อร่อยไม่อร่อยอะอ่ะคิดเอา บะหมี่ปูดีมากขอกินแล้วนะ มันตักลำบากอะเนาะ อร่อยมากเลยอ่ะ อืม ไอติมเขาก็ถือเข้มข้นมาก แล้วคือตรงที่มันเป็นไข่แดงอ่ะมันจะมันๆทุกคนเดี๋ยวไปกินก่อนไปทุกคนหลังจากที่กินบะหมี่ปูเสร็จนะคะก็เดินตรงมาอย่างเดียวเลยเอ่อของกินนะคะจะอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยแบบว่าเดินสะดวกมากจะเป็นฝั่งแบบตรงข้ามเซเว่นนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวก็จะเจอแบบขนมหวานแล้วก็เออน่าจะมีของคาวอีกนะซุกโก้งซุกี้ไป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  นี่มาแล้วเจอแล้วขนมเบื้องอันนี้ขนมเบื้องชื่อดังเลยทุกคนว่าใครมาตรงนี้ต้องกินแต่เอ๋อยากกินไส้เออ คุณพี่ไส้อะไรขายดีสุดครับ
หวานขายดีกว่าค่ะ
หวานขายดีงั้นเอาหวานมาเลยหนึ่งชิ้นแต่กินตรงนี้เลย อันนี้มีเจ้าของไหมครับเนี่ย อ๋อโอเค ต่อคิวนะคะทุกคนมีเจ้าของทุกคนเขาอะขายตรงนี้มาห้าสิบกว่าปีแล้วเขาบอกและคือที่นี่เป็นอะไรเขาขายกันยืนยาวมากเลยจะบอกว่า ฉันแกะสูตรเด็ดเคล็ดลับค่ะแต่ว่าไม่รู้ลับไม่ลับยังไงเขาทาแป้งเสร็จใช่ป่ะแล้วเขาก็ทาน้ำมันตะโนดแล้วเขาก็ลงไข่แล้วเขาก็โรยงาแล้วเขาก็ใส่มะพร้าวแล้วก็ใส่ฝอยทอง อ้ำเลย อืม หอมฝอยทองไม่หวานเกินเลิศ กินได้เรื่อยๆ สักคนละสามชิ้นกำลังดี ทุกคนแล้วก็ตรงวงเวียนเล็กก็จะมีร้านซุกี้อีกร้านหนึ่งชื่อว่าร้านชอซุกี้นะคะ วันนี้เราโชคไม่ดีอ่ะฝนตกแล้วแบบคนเยอะมากเลยต้องรอนานก็เลยเดี๋ยวไปถ่ายตรงอื่นก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้านคนเยอะมากจริง อันนี้นะคะ ก็เป็นร้านเก่าแก่คู่กับแบบชาววงเวียนเล็กเหมือนกันทุกคนค่ะ ชื่อร้านชอซุกี้นะ ก็จะแบบมีซุกี้แห้งซุกี้น้ำนะคะ ทางทะเลไก่หมูนะคะ ทุกคนค่ะ ราคาเริ่มต้นก็คือ หกสิบบาทนะ เอเคยกินแล้วนะคะร้านนี้รสชาติเขาก็แบบจะนัวนัวนัวไข่มาก แล้วก็แบบว่าเส้นเหนียวนุ่มนะคะ อร่อยมากเลยทุกคน วันนี้อาจจะแบบไม่ได้กินนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกันร้านอื่นต่อ ร้านข้าวร้านหวานสลับกันสนุกแหละวันนี้ ร้านปาท่องโก๋สมพรนะคะรสเด็ดอันนี้อยู่ตรงแบบทางโค้งเลยทุกคนค่ะ เดี๋ยวสั่งอ่าปาท่องโก๋นะ แล้วเขาก็มีน้ำเต้าหู้เดี๋ยวน้ำเต้าหู้เราสั่งกลับบ้านเนาะแล้วก็เดี๋ยวปาท่องโก๋เดี๋ยวเราเอาไปกินตรงร้าน กุ้งอบวุ้นเส้นตัวซาลาเปาอ่ะน่ากินมากเลยอ่ะเขาไม่ได้ตัวเล็กๆนะ ขายยังไงอะคะพี่ ค่ะ เอาซาลาเปาสี่ตัวปาท่องโก๋สี่ตัวค่ะ เอาสังขยาด้วยนะคะตัวละห้าบาทนะทุกคน แต่ว่าตัวละเบลอเบล่านะคะ แล้วก็ สังขยาจิ้มเขาอะเด็ดมากทุกคน ใครที่มาวงเวียนเล็กนะคะ ก็แนะนำเลยนะ จริง ๆ เอาซาลาเปาตัวหนึ่งปาท่องโก๋ตัวหนึ่งนี่น่าจะอิ่มแล้วแหละ แล้วก็ อันนี้นะคะร้านข้างๆกันนะคะ คือทุกร้านที่วงเวียนเล็กอะคือเขาดีอย่างคือเขาแบบกองไข่ขายรวมๆกันอะทุกคนค่ะ อันนี้ชื่อร้านอร่อยชีฟนะคะเขาก็คือแบบว่าจะเน้นเป็นแบบว่า ปูกุ้งอบวุ้นเส้นเดี๋ยวให้ไปถ่ายตรงที่เขาทำก่อนดีกว่าค่ะเมนูที่เอสั่งวันนี้นะคะ เอสั่งเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ก็คือง่ายๆเลยแต่ว่าเอาเป็นแบบกุ้งแกะเนาะเราจะได้แบบไม่ต้องแกะเอง ธรรมดาราคาเริ่มต้น สี่สิบเก้า บาท เอ้า ราคาดีนะ อีกเมนูหนึ่งนะคะ เราก็สั่งเป็นแบบเนื้อปูก้อนอบวุ้นเส้นทุกคน อันนั้นเป็นกุ้งแกะอบวุ้นเส้นใช่ไหมอันนั้นราคา สี่สิบเก้า บาท เนื้อปูก้อนอบวุ้นเส้นเนี่ยราคา แปดสิบห้า ระหว่างที่แบบว่ารอกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ จะให้ดูว่าทำไมซาลาเปากับปาท่องโก๋เขาถึงราคา ห้า บาท ทุกคนถามว่าราคาแรงไหมเฮ้ยมันแรงอยู่แล้ว ถ้าสำหรับซาลาเปาตั้งโก แค่ดูดิ เท่าหน้าปะ เท่าหน้าจริง แต่นี่ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ สังขยาไม่หวานมากนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ากระปุกเท่าไหร่แต่ไม่ได้ถามแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยแปดสิบห้ามีน้ำเต้าหู้ด้วยสองถุง นี่กรอบๆร้อนๆ อันนี้ร้อนเลยนะเนี่ย แต่ที่จับได้เพราะว่า ฉันสร้างเล็บมาเพื่อจับเสียงของร้อน นี่ ฉันขอไปก่อนค่ะ อืมสังขยา หวานแต่ไม่หวานมากคือกินได้ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ แต่ว่า ปาท่องโก๋อร่อย ปาท่องโก๋ต้องโดนใช่ เอาจริงมากที่ฉันชอบอ่ะ เขาไม่มีขายนมข้น หรือเขามีมาไม่เห็นชอบกินปาท่องโก๋จิ้มนมข้น อืมอันนี้ซาลาเปาดูดิฉ่ำๆร้อนๆส่วนอันนี้ซาลาเปาเห็นปะของคาวมาเสิร์ฟของหวานยังกินไม่เสร็จ ซาลาเปาหวานอร่อย ดีกว่าปาท่องโก๋ถ้าในความคิดเลยนะ นี่มา อันนี้เป็นปูอบวุ้นเส้นนะคะอ่าตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้ออันเนี้ยคู่กันอ่ะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ก็คือกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็ปูอบวุ้นเส้นเอ๋เดานะว่ายังไงมันต้องอร่อยอยู่แล้วเพราะอะไรปะ มันทำร้อนๆนะของพวกนี้มันกินร้อนๆอ่ะมันอร่อยอยู่แล้ว ชื่อร้านอร่อยชีฟนะคะ หืมเฮ้ยปูเยอะอยู่นะ เขาบอกว่าวันนี้ปูอ่ะจะไม่ค่อยอกโตมากนะคะจะเป็นแบบ อกเล็กๆหน่อย เรียกว่ามันก็คือเล็กเลยแหละแต่ว่า หอมอ่ะหอม มีไข่ปูด้วย ขอไปปูก่อนนะ มีไข่ปูด้วยเห็นไหม ว้าวโอ้ถ้าฉันโดนคำนี้ เตรียมเลยเตรียมเป่า หืม ตอนนี้มากินแบบวันฝนตกๆอ่ะแล้วได้แบบกุ้งอบวุ้นเส้นร้อนๆเห็นควันปะ เอ้ยอันนี้ปูปู มีไข่มีไข่มีไข่มีเนื้อ เส้นเหนียวเหนียวนุ่มๆรสชาติกลางๆแต่หอมปู แต่ที่เอกคาดหวังอะ เอกคาดหวังเลย กุ้งอบวุ้นเส้นสี่สิบเก้าบาททุกคน แล้วแบบความมันจากกุ้งอะมันทำให้วุ้นเส้นเปลี่ยนสีจริงๆนะอ่ะทุกคนลองเทียบดิ ความเข้มข้นของอันเนี้ยมันดูแบบมากกว่า ไป อืม กุ้งอบวุ้นเส้นต้องสั่ง คือความความหอมกุ้งความอะไรอย่างเงี้ย มันจากหัวกุ้งอ่ะมันคงออกมาทุกคนดูเทียบในเมื่อน้ำที่เขาใช้ทำอ่ะคือน้ำเดียวกันแล้วก็ แต่ที่มันอันนี้เข้มข้นกว่าเพราะว่ากุ้งมันออก อืมอร่อยอันนี้อร่อยอันนี้ สี่สิบเก้า ทุกคนคะวันนี้นะคะ เอกก็คัดร้านแบบร้านเด็ดแล้วก็แบบว่ากินอร่อยนะคะเจ็ดร้านนะคะ ตรงวงเวียนเล็กแต่จริงๆอ่ะมันมีเป็นสิบล้านเป็นแบบสิบห้าล้านอ่ะมันมีเยอะอ่ะแล้วมันก็ขายติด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 กันเลยนะคะทุกคนค่ะแต่อันเนี้ยไม่ได้หมายความว่าร้านอื่นไม่เด็ดนะแต่คือว่าเราก็ไหวเท่านี้ด้วยกระเพาะเราสับสลับคาวหวานคาวหวานคือแล้วก็อร่อยมากทุกคนยืนยันรับประกันว่าตรงวงเวียนเล็กนะของเด็ดเพียบนะใครยังไม่เคยลองนะคะอยู่แถวนี้นะก็มาลองดูได้มีลานจอดรถด้วยนะทุกคนแถวแถวตรงเซเว่นนะคะที่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะคะก็ยังไงก็ติดตามด้วยนะแล้วรอบหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนพาไปกินอะไรตลอนธุรกิจอะไรนะก็ฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ